ขนุนนะครับ หรือว่าบักมี่นะครับ ขนุน นะครับ สามารถตอนกิ่งได้นะครับ ดูนะครับ ผมตอนกิ่งไว้นะครับ นี่ นะครับ พอดีเกิดอยู่ข้างเฮียนนะครับ เกิดอยู่ข้างเฮียน ผมก็เลยตอนกิ่งออกนะครับ นี่ นะครับ เกิดรากหลายแล้วนะครับ นี่ เกิดรากหลายแล้ว นี่ นะครับ ตอนกิ่งได้บ่ยากนะครับ เดี๋ยวผมพาไปเฮ็ดนะครับ วิธีการตอนก็เหมือนกับการตอนกิ่งทั่วไปนะครับ สำหรับขนุนนะครับก็ ตอนกิ่งแบบง่ายๆ นะครับก็เดือนเดียวนะครับ เกิดรากนะครับ โอเค เดี๋ยวพาไปดูวิธีการตอนครับ ครับก็สวัสดีครับ เอฟ ซี คนรักเกษตรทุกท่านนะครับ คลิปนี้นะครับเดี๋ยวจะพามาดูวิธีการตอนกิ่งขนุนนะครับ พอดีตอนกิ่งไว้นะครับก็เกิดรากดีอยู่นะครับหนึ่งเดือนนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้จะพามาดูวิธีการทำนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดู ต้นที่ตอนไว้ก่อนหน้านี้นะครับ เพราะว่าตอนไว้แค่หนึ่งเดือนนะครับ เกิดราก เกิดรากหลายแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวพาไปดูครับ นะครับ เกิดรากหลายแล้วนะครับ เกิดรากหลายแล้ว นะครับ ตอนกิ่งได้บ่ยากนะครับ เดี๋ยวผมพาไปเฮ็ดนะครับ วิธีการตอนก็เหมือนกับการตอนกิ่งทั่วไปนะครับ สำหรับขนุนนะครับก็ ตอนกิ่งแบบง่ายๆ นะครับครับ จากที่เบิ่งแล้วนะครับ ก็คือติดรากดีนะครับ เดี๋ยวผมจะพามาตอนกิ่งกิ่งนี้นะครับ วิธีการเตรียมตุ่มตอนนะครับก็ง่ายๆนะครับ ใส่แค่ขุยมะพร้าวผสมน้ำนะครับ เดี๋ยวพาไปดูน้ำนะครับ ว่าการเตรียมตุ่มตอนเป็นแบบใดนะครับ ครับสำหรับขั้นตอนนะครับ การเตรียมขุยมะพร้าวนะครับก็ เอาขุยมะพร้าวนะครับ มาแช่น้ำไว้นะครับ ผมบ่ได้แช่โดนนะครับบ่ได้แช่นานนะครับ ผมแช่ บ่ถึงสิบนาทีนะครับ ขยำขยำให้น้ำเข้านิดนึงผมก็เอาไปใส่งานได้แล้วนะครับ นะครับ ก็บ่ได้เฮ็ดถุงใหญ่นะครับก็ถุงประมาณนี้นะครับ ก็แค่เอาขุยมะพร้าวมาแช่น้ำนะครับบ่ได้ผสมน้ำยาบ่ได้ผสมหัวเชื้ออีหยังนะครับ ก็แค่เป็นน้ำเปล่านะครับแค่ขุยมะพร้าว นะครับนี่นะครับแค่นี้ นะครับกรอกเป็นถุงแบบนี้เลยนะครับ หลังจากที่เตรียมตุ้มตอนเสร็จนะครับเราก็มาเตรียมกิ่งนะครับ นี่นะครับ เป็นกิ่งขนุน ส่วนมากที่ติดจะเป็นกิ่งที่บ่แก่มากนะครับ ถ้าเป็นกิ่งที่แก่แล้วจะบ่ค่อยติดนะครับสำหรับขนุนนะครับ เดี๋ยวจะพาตอนกิ่งนี้นะครับ ก็ ควน นะครับควนกิ่งแล้วก็ ควนกิ่งแล้วก็ควนเปลือก นะครับควนกิ่งนะครับแล้วก็ ลอกเปลือกออกนะครับ ลอกเปลือกออกแล้วเราก็ขูด ท่อน้ำเลี้ยงนิดนึงนะครับ ขูดท่อน้ำน้ำเลี้ยงนิดนึง นะครับ ครับขูดขูดท่อน้ำเลี้ยงออกแบบนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับก็กรีดนิดนึงนะครับ กรีดเพื่อให้ รากเขาแตกออกหรือว่าเพื่อให้เขากระตุ้นการสร้างรากนะครับ นะครับ ที่การตอนก็ไม่ยากนะครับเหมือนกับการตอนกิ่งทั่วไปเลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับพอดีผมได้เอาเครื่องดื่มชูกำลังผสมกับกะปินะครับผมก็เลยเอามาเป็นน้ำยา ซอยในการเลี้ยงรากนะครับ เพื่อเฮ็ดให้รากเกิดดีขึ้นนะครับก็มีหลายๆคนเพิ่นพาเฮ็ดก็เลยเฮ็ดตามนะครับ ก็น่าจะได้ผลดีนะครับเพราะว่าตอนกิ่งไว้แค่หนึ่งเดือนนะครับก็เกิดรากแล้วนะครับ โอเคหลังจากนั้นก็เอาตุ่มตอนนะครับที่เราได้เตรียมไว้นะครับมามามัดใส่เลยนะครับ ก็แนะนำว่าเอา นะครับส่วนที่เกิดรากเนี่ยนะครับส่วนบนตรงนี้ไว้อยู่กึ่งกลางตุ่มตอนนะครับ นะครับ หลังจากนั้นก็ ใส่เชือกรัดได้เลย ก็รัดให้แน่นเลยนะครับ นี่นะครับโอเคเรียบร้อยนะครับสำหรับการตอนกิ่งนะครับก็ แค่นี้นะครับง่ายๆนะครับก็ รอเบิ่งนะครับผ่านไปหนึ่งเดือนนะครับรากเขาจะเกิดออกมานะครับประมาณสี่สิบห้าวันถึงสองเดือนก็สามารถตัดไปเพาะชำแล้วก็ปลูกลงดินได้เลยนะครับ วิธีการนี้ก็เพื่อหลายๆคนยังบ่รู้นะครับเพราะว่าขนุนนะครับมันสามารถตอนกิ่งได้นะครับ แต่ว่าต้องเป็นกิ่งที่บ่แก่มากนะครับถ้ากิ่งที่แก่นะครับมันจะบ่ค่อยติดนะครับเพราะว่ามันเป็นยางนะครับสำหรับขนุน นะครับถ้ากิ่งที่ยังบ่ทันแก่มากนี่จะติดนะครับจะติดดี นะครับ โอเคก็ฝากไว้ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปการตอนกิ่งขนุนนะครับถ้า มักวิธีการ ตอนกิ่งหรือว่าการเสียบยอดนะครับก็ฝากกดติดตามในช่องน้ำนะครับคลิปในช่องมีหลายอยู่นะครับก็ฝากเข้าไปเบิ่งน้ำนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้น้ำ โอเคเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
บอสไข่เก่าหน่อยบอสแบกแบกหน่อยเลี้ยงหน่อยเดียวเน่า